สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขณะนี้นะครับก็อยู่กับช่วงรีวิว 3 นาทีนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับ TA50 นะครับ Golden Eagle นะครับของกองทัพอากาศเกาหลีใต้นะครับ ก็ประวัติคร่าวๆนะครับ ก็เป็นเครื่องบินฝึกนะครับ ขั้นสูงนะครับ บ้านเราก็จัดหามานะครับเพิ่งจัดหามา 2 ลำนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับงั้นก็ไปชมภารกิจแรกเลยนะครับนะโอเคครับก็อยู่กับภารกิจแรกนะครับ ก็เป็นการทำลายอากาศยานให้ข้าศึกให้ได้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมก็ล็อกเป้าไปแล้วลำหนึ่งนะฮะก่อนที่เวลาตรงมุมด้านขวา ตรงมุมด้านซ้ายบนนะครับ จะหมดลงนะฮะ โอ้จบหมดแล้วเวลาหมดแล้วนะครับ ก็เก็บได้แค่3ลำเองนะครับ เพราะว่าไปเสียเวลากับลำที่3นะครับนะ ก็ mission อะไร mission ต่อไปคือ mission อะไรก็ติดตามชมได้เลยครับ โอเคครับ อยู่กับ mission ที่2นะครับ ก็เป็นการทำลายพวก รถขนเสบียงของศัตรูนะครับ เดี๋ยว นะฮะเดี๋ยวผมตัดไปเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ล็อกเป้าได้แล้วนะ โอเคนะครับ ยิง ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป้าให้นะครับ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป้านะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องจริงทำได้หรือเปล่านะ โอเคครับ ตอนนี้ผมบินมาเช็คนะ โอเค เราเจอเป้าหมายนะครับ เป็น3เป้าหมายนะ งั้นเราก็ใช้ปืนใหญ่อากาศของเรานะครับ ยิงกราดลงไปนะ โอเคครับ มันเตือนว่าใกล้พื้นเกินไปนะ ต้องรีบออกมา โอเคครับ เราเก็บได้2เป้าหมายนะ โอเคครับ เราวนกลับมาแล้วนะ เราจะมาปิดฉากกันเลยนะ โอเค ยิงค่อยๆรัว อย่ารัวมากนะครับ เดี๋ยวมันจะกระสุนหมด โอเค ภารกิจต้องจบได้แล้วนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะ โอเคครับ จบสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะฮะ โอ้นะครับ โอ้โห นะครับ 10 คิวนะฮะ จริงๆผมฆ่าเครื่องบินไปด้วยแหละนะ ก็สรุปนะครับ ก็เป็นเครื่องบินลำหนึ่งที่ดีนะครับ แต่อาวุธมันน้อยไปหน่อยนะ เพราะว่าเป็นเครื่องบินฝึกเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เสร็จสิ้นรีวิว 3 นาที ไม่รู้ว่าเกินหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองไปตัดดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ